ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
ถ้าอพยพคราวนี้นะ พวกเราชาวชายแดนต้องทำได้ดีกว่าคราวที่แล้วนะครับ เพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วเนาะ
กองทัพจะตัดสินใจอย่างไร ประชาชนอย่างพวกเราพร้อมให้การสนับสนุน พร้อมอดทน พร้อมสู้ไปกับพวกท่าน อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งถอย พวกเราไม่ได้สู้เพียงลำพังนะครับ ประชาชนทั่วประเทศไทยสู้ไปกับพวกท่านครับ
ด่วนแชร์ว่อนเขมรขยับติดตั้งบรรจุจรวด พี เอช แอล ศูนย์สาม ทัพฟ้าไทยโชว์กริพเพนลั่นพร้อมรบ หมอและชาวบ้านชายแดนรุกอพยพ ลั่นเปิดทางหนุนทหารรบให้จบ ปูตอนนี้เขมรมีแต่แม่ไม้เต็มเมือง ล่าสุดกลายเป็นประเด็นฮือฮาเมื่อมีการปรากฏคลิปของทหารกัมพูชาได้มีการขยับโดยการบรรจุจรวด พี เอช แอล ศูนย์สาม หรือว่าเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องขนาด สามร้อย มิลลิเมตรที่ติดตั้งบนรถบรรทุกสัญชาติจีน มีความสามารถในการยิงได้ไกลถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ซึ่งในช่วงของศึก ห้า วันค่ะ กัมพูชาไม่ได้มีการนำเอาออกมาใช้ แต่อย่างไรก็ตามกองทัพไทยค่ะ ก็ได้มีการทำลายอาวุธ แล้วก็กำลังพลของกองทัพกัมพูชาไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งปัจจุบันค่ะ ก็มีการจับตากันว่ากัมพูชาจะมีการนำเอาออกมาใช้ในศึกยกที่สอง ที่ก็มีเขาลางสอจะปะทะกันหรือไม่ เพราะตอนนี้จีนและเวียดนามก็ไม่เติมกระสุนและจรวดยิงระยะใกล้ที่ใช้หมดไปแล้ว ดังนั้นค่ะจึงเหลือเพียงลูกจรวดที่แถมมากับอาวุธ หนึ่งในนั้นก็คือ พี เอช แอล ศูนย์สาม โดยล่าสุดวันนี้วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะได้มีการแชร์คลิปที่มีการระบุว่าด่วน สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขมรติดตั้งอาวุธ พี เอช แอล ศูนย์สาม โดยในคลิปชัดเจนว่าทหารเขมรกำลังบรรจุลูกจรวด พี เอช แอล ศูนย์สาม เข้าสู่แท่นยิง ซึ่งจรวด พี เอช แอล ศูนย์สาม ค่ะมีขนาดใหญ่และก็มีน้ำหนักมากต่างจากจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่มีขนาดเรียวและก็เล็กกว่า สามารถใช้ทหารเพียง สองถึงสาม นายก็สามารถที่จะบรรจุกระสุนได้ โดยหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ ก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเช่น โชว์ไม่ยิงระวังมันจะระเบิดคารถคาฐานนักเขมร อย่างไรก็ตามแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีหลายคนค่ะออกมาวิเคราะห์ว่าเขมรไม่กล้าที่จะใช้ พี เอช แอล ศูนย์สาม เนื่องจากถูกจีนสั่งห้าม และก็จีนไม่ให้รหัสยิง หรือแม้แต่ที่เขมรค่ะมีการออกมาแก้เกี้ยวว่าที่ไม่ใช้ พี เอช แอล ศูนย์สาม หรือว่าอาวุธหนักในการโจมตี เอฟ สิบหก ก็เพราะว่ากลัวสหรัฐจะไม่พอใจ แต่อย่างไรก็ตามข้อมูลต่างๆ ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ ดังนั้นประเทศไทยก็ยังไม่สามารถที่จะไว้วางใจได้ โดยล่าสุดกองทัพอากาศไทยค่ะก็ไม่นิ่งนอนใจ ได้มีการออกมาขยับเตรียมความพร้อมรบอย่างต่อเนื่อง โดยในเพจกองทัพอากาศไทย Royal Thai Air Force ได้มีการโพสต์ว่าเสริมสร้างกำลังทางอากาศไปสู่กองทัพอากาศที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมากองทัพอากาศได้มีการจัดพิธีรับและส่งหน้าที่ผู้บัญชาการทหารอากาศระหว่างพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศซึ่งเกษียณอายุราชการกับพลอากาศเอกเสกสรรคันธาผู้บัญชาการทหารอากาศท่านใหม่ณลานอเนกประสงค์อุทยานการบินกองทัพอากาศพร้อมการบินผ่านของอากาศยานและการสวนสนามของกำลังพลภาคพื้นเพื่อแสดงถึงความเป็นเอกภาพในการบังคับบัญชาและความต่อเนื่องของความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยและช่วยเหลือประชาชนพลอากาศเอกเสกสรรคันธาผู้บัญชาการทหารอากาศมุ่งมั่นที่จะสานต่อและเสริมสร้างให้กองทัพอากาศเป็นกองทัพที่มีความแข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่องพร้อมกับมีการลงภาพโชว์เครื่องบินกริพเพนตัวตึงที่ใช้กำราบเขมรในศึก ห้า วันและอีกโพสต์ล่าสุดค่ะระบุว่ากองทัพอากาศยืนยันและมุ่งมั่นว่าทุกวินาทีจะไม่มีการหย่อนกำลังทุกเวลาจะใช้ขีดความสามารถอย่างเต็มประสิทธิภาพกำลังพลทุกคนพร้อมปกป้องอธิปไตยของชาติเพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยของประชาชนทุกคนเราไม่ต้องการสงครามแต่เราต้องการสันติภาพเราต้องพร้อมรบพร้อมทิ้งท้ายพลอากาศเอกเสกสรรคันธาผู้บัญชาการทหารอากาศคนที่ สามสิบเอ็ด โดยด้านศักยภาพการรบของไทยในช่วงศึก ห้า วันก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ชัดเจน ซึ่งไทยนั้นสามารถที่จะกำราบเขมรได้อย่างราบคาบ หากไม่ถูกการเมืองเข้ามาแทรกแซงเจอไปจับมือกับเขมรเพื่อหยุดยิงเสียก่อน โดยพบข้อมูลเพิ่มเติมว่าผลงานจากศึก ห้า วันทำให้ตอนนี้ในประเทศกัมพูชามีแต่แม่ไม้เต็มเมือง โดยใน Blockdit World Update ค่ะเคยได้มีการรายงานระบุเอาไว้ว่าได้ผลเกินคาดกัมพูชาบังคับแรงงานเขมรในไทยกลับไปเกณฑ์ทหารเรือนแสนคำขู่ทางการกัมพูชาได้ผลว่าจะยึดบ้านที่ดินทำกินเงินฝากธนาคารเพิกถอนสัญชาติพาสปอร์ตทำให้แรงงานเขมรในไทยกลัวพากันแห่เดินทางกลับวันละหลายหมื่นคนข้ามด่านชายแดนกลับบ้านจนแน่นขนาดผู้ชายทุกคนที่กลับไปจะถูกบังคับเกณฑ์เป็นทหารส่งไปรบแนวหน้าชายแดนแทบทุกบ้านกลายเป็นแม่ไม้บางบ้านผู้ชายนำร่างทหารกลับมาได้สองอีกหนึ่งนายหายสาบสูญการเสียทหารไป เจ็ดพัน นายทำให้ต้องบังคับแรงงานเขมรในไทยกลับไปเกณฑ์ทหารทดแทนได้อีกหลายหมื่นคนจนกว่าจะถึงชาวเขมรคนสุดท้ายเพราะผู้นำเขายอมให้สหรัฐเลือกแล้วที่จะเป็นยูเครนสองอย่างไรก็ตามค่ะตอนนี้ชาวบ้านตามแนวชายแดนต่างอดครวญอยากให้มันจบสักทีไม่เว้นแม้กระทั่งทหารแนวหน้าที่ก็มีการส่งเสียงถามว่าเมื่อไหร่มันจะจบครับนายอีกทั้งบุคลากรทางการแพทย์ค่ะก็ได้มีการออกมาส่งเสียงร่วมกับชาวบ้าน และก็ช่วยในการเตรียมความพร้อมให้กับชาวบ้านในการอพยพเพื่อเปิดทางให้กับทหารได้รบกันอย่างเต็มที่แล้วโดยเพจคลินิกหมอดิวชยุทธแพทย์เฉพาะทางโรงพยาบาลกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษได้มีการอัดคลิปค่ะส่งเสียงสะท้อนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนตามแนวพื้นที่ชายแดนโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการออกมาอัปเดตพร้อมกับมีการหนุนกองทัพจัดการกับเขมรภัยความมั่นคงรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีจากกันทรลักษณ์วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ประชาชนหลายส่วน โดยเฉพาะที่ติดขอบชายแดน ได้ทำการอพยพไปจำนวนมากแล้วนะครับ ประชาชนและเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนอยู่กันอย่างหวาดกลัว หวาดระแวง เพียงเสียงฟ้าร้องเสียงปิดประตูก็ทำให้นอนไม่หลับหวาดผวา ไร่นาทำมาหากินไม่ได้ ประชาชนไม่กล้าลงทุนค้าขาย การจับจ่ายใช้สอยน้อย เพราะไม่รู้จะเกิดเหตุอีกเมื่อไหร่ จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด พี เอช แอล ศูนย์สาม จ่อคอเราอยู่ทุกวัน โดยที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะบ้ายิงมา แล้วก็ไม่รู้ว่าภัยคุกคามนี้จะหมดไปเมื่อไหร่ สิ่งที่พวกเราเป็นอยู่ทุกวันนี้คือการถูกปล่อยให้มีชีวิตอยู่ครับ มันไม่ได้เรียกว่าการมีชีวิตนะครับ การอยู่อย่างหวาดระแวงหวาดกลัวถูกคุกคาม โดยที่ไม่รู้ว่าเส้นตายตอนนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ เราสูญเสียวิถีชีวิต เราสูญเสียเวลา เราสูญเสียโอกาส เราสูญเสียการทำมาหากิน เราสูญเสียความมั่นคงความปลอดภัย เราสูญเสียแม้กระทั่งอธิปไตยในความรู้สึกเพราะแม้กระทั่งเรานั่งอยู่ในบ้าน เรายังไม่รู้เลยว่าบ้านเราจะถูกถล่มตอนไหน สิ่งที่เป็นอยู่ไม่เรียกว่าความสงบสุข ไม่เรียกว่าสันติภาพแน่นอนครับ จุดยืนของประชาชนชายแดนคือให้การสนับสนุนทหารอย่างเต็มรูปแบบ ท่านให้เราอพยพเราก็อพยพ ท่านให้เราอยู่เราจะอยู่ ท่านให้เราอดทนนานแค่ไหนเราจะอดทน เพียงแต่การอพยพชั่วคราวกับการอพยพระยะยาวต่างกันครับ ซึ่งเราเชื่อเหลือเกินว่าทางรัฐจะทำ ทำอยู่และจะทำอย่างเข้มข้น การเตรียมปัจจัยสี่และสาธารณูปโภค ระบบเศรษฐกิจการทำมาหากินของประชาชนที่อพยพจะมีความซับซ้อนและไม่สามารถทำเหมือนตอนอพยพระยะสั้นได้ เพียงเสือผืนหมอนใบไปนอนตามวัดเนี่ยไม่ได้แล้วครับ ถ้าต้องอพยพระยะยาว และสุดท้ายครับเราไม่จำเป็นต้องให้ราคาคำพูดใดๆ หรือการแถลงการใดๆของผู้นำอาชญากรสงคราม ที่เป็นเจ้าพ่อสแกมเมอร์ หลอกลวงประชาชนตัวเอง หลอกลวงประชาคมโลก คนจริงมีหลักฐานเขาไม่พูดเยอะครับ ดาวเทียมก็มี ประชาคมโลกเขาไม่ได้โง่นะครับ เวลาเขาเลือกคบค้าสมาคมกับใคร เขาก็ย่อมเลือกประเทศที่มีความซื่อสัตย์ เลือกประเทศที่มีความเป็นสุภาพบุรุษ เลือกประเทศที่เข้มแข็ง แต่เลือกที่จะไม่ถล่มรังแก ทั้งที่เราทำได้แต่เราก็ไม่ทำ หลักฐานต่างๆมันชัดไม่ว่าคุณจะพูดพล่ามอะไรก็ไม่มีใครสนใจฟังหรอกครับ หลักฐานที่เขายิงระเบิดใส่ประชาชนไทยก่อนมันชัดเจน หลักฐานที่เขาละเมิดข้อตกลงต่างๆไม่รู้กี่ร้อยครั้งมันชัดเจน หลักฐานที่วางระเบิดละเมิดข้อตกลง หลักฐานที่เพิ่มกองกำลัง หลักฐานที่เอาจรวดมาวางประชิดชายแดน สุดท้ายเรามีหลักฐานอยู่แล้วครับว่าใครละเมิด จริงๆแล้วเรามีความชอบธรรมตั้งนานแล้วนะครับที่จะกำจัดภัยคุกคามเหล่านี้ให้สิ้นซาก ก็คือจรวดต่างๆที่เอามาตั้งข่มขู่ชีวิตประชาชนชายแดนพวกเราเนี่ยจริงๆสามารถถูกทำให้สิ้นสภาพไปตั้งนานแล้วด้วยนะครับ ก็แม้กระทั่งคนที่เขายิงระเบิดใส่โรงพยาบาลใส่เด็กของเราฆ่าชีวิตพลเรือนของเราก่อนอย่างชัดเจน มีหลักฐานที่ชัดเจนทั่วโลกก็รู้ เขาก็ยังสามารถออกมาพูดหน้าด้านๆได้ว่าเขาไม่ผิด ประชาคมโลกเขารู้ดีอยู่แล้วครับ การพูดด้วยหลักฐานเผยแพร่หลักฐานมันไม่ต้องไปพล่ามแสดงบทละครให้ใครสงสารเหมือนที่ผู้นำอาชญากรสงครามมันพยายามทำต่อให้ไม่ต้องยิงมาเลย หรือยุแย่มาอีกแม้แต่นัดเดียว หรือละเมิดอะไรมาแม้แต่นิดเดียว หรือแค่เอาจรวดมาวางขู่ประชาชนชายแดนแบบเรา กองทัพจะตัดสินใจอย่างไร ประชาชนอย่างพวกเราพร้อมให้การสนับสนุน พร้อมอดทน พร้อมสู้ไปกับพวกท่าน อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งถอย จนกว่าภัยคุกคามอธิปไตยของเราจะสูญสิ้นไป พวกเราไม่ได้สู้เพียงลำพังนะครับ ประชาชนทั่วประเทศไทยสู้ไปกับพวกท่านครับ
และต่อมาในเพจบุคลากรทางการแพทย์อีกรายในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ก็ได้มีการออกมาอัดคลิปแจ้งประชาชนให้เตรียมความพร้อมในการอพยพอย่างถูกต้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยและผู้ที่มีโรคประจำตัวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ครับถ้าอพยพคราวนี้นะพวกเราชาวชายแดนต้องทำได้ดีกว่าคราวที่แล้วนะครับเพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วเนาะหนึ่งบัตรประชาชนห้ามลืมนะครับสองบัตร เอ ที เอ็ม ที่ต้องไปกดตังค์กดไว้ตอนนี้เลยบ้างเลยก็ดีนะครับพอถึงเวลาเนี่ยจะแย่งกันกดแล้วเงินมันจะหมดตู้มันจะหาเงินสดใช้ไม่ได้นะครับ สามสมุดประจำตัวโรคต่างๆนะครับเบาหวานความดันไขมัน หลอดเลือดสมองนะครับข้อมูลยาอยู่ในนั้นนะครับ มันจะง่ายเวลาที่ยาเราหมดแล้วเรายืดสมุดไปยื่นมันจะได้ยามาเลยที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าข้อมูลในคอมพิวเตอร์เนี่ยบางทีมันมันหายากมันไม่เชื่อมต่อกันนะ ผ้าถุงกางเกงในนะครับเตรียมไปให้พอกับการใช้สองอาทิตย์หน้านี้หน้าฝนนะครับตากไม่แห้ง อะไรที่มันชื้นๆมาใส่บนตัวเนี่ยมันอยู่ไม่สบายเนาะ บ้านไหนมีลูกเล็กเด็กแดงนมเด็กสูตรพิเศษที่เด็กกินอยู่นะครับเอาไปให้พอกินสองอาทิตย์นะครับ พวกยาต่างๆที่ได้มาพิเศษจากพวกโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลในกรุงเทพเนี่ยถือไปนะครับเพราะเดี๋ยวมันหาแถวนี้ไม่มีนะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นการสะท้อนค่ะถึงภาคประชาชนเตรียมพร้อมแล้วแล้วก็หนุนกองทัพอย่างเต็มที่จากนี้ไปก็ขึ้นอยู่กับกองทัพไทยว่าจะตัดสินใจอย่างไรจะรบหรือว่าจะปล่อยให้ยืดเยื้อจนทำให้ชาวบ้านยิ่งเดือดร้อนสาหัสยิ่งขึ้นซึ่งแน่นอนว่าชาวบ้านทุกคนก็มีขีดความอดทนจำกัด
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม